สวัสดีพวกท่าที่น้องมาในกับตอนขับ่านมาเที่ยวชมอยูวัดบางซางเนาะเป็นพิธีรอของพระพุทธองค์หกตอนนี้พระสะทนกำลังเดินทางกลับเพราะว่าเพิ่งจบพิธีรอพระแล้ว ที่มาฮอดเพิ่นกัน,ลนแ,ลแ,ลแล้วเนาะแล้วเลยเด้์ประมายังตอนสวยได้ยนินเพิ่นวา่าเต้นสิบสองโมงไปหามือแรงอีกเด้๋ยวเต้นอย่างอีกเหรอเอาเพิ่นยังรออีกกุองหนึ่งน,นะว่ะโอ้แล้วอ,องค์ประธานนี่แล้วไปแล้วองค์ประธานแล้วบัดน,นี้ยังรอรออีอย่างเพิ่นบุได้ยินว่ารออีกคือว่าเห็นชาวบ้านกลับไปเปิดอยากยู่แต่ว่าอันนี้ภาคสวยแม่นบ่เจ้ายังภาคแรงได้ยินเพิ่นเว้าสิลงไประถาวน์เป็นน้อยนางพักพรในหนึ่งสิลงไปนางพักพรก่อน เด้ดตัวเด้อบี้านขัอมกันหมดแล้วมเัลของเจาคำเป็นประกวแหวนวที่ใหญ่ัรแสสองพันสิบสัสองพันสสองันสจะได้พิเศษทุกปีของนักพัลลุนี้จังน มีเป็นการไร้สดเด้อพ่อแม่นฟิโหอ่ส่วนญาติโยมเอากับเกีย่ยวพ่อเกี่ยวแเกี่ยวพ่อเนี่นย,ร,ยรับโซรับโซการแสดงเดี๋ยวไปรับชมการแสดง,ง,ง,งของญาติโยมกาจะตื้นก็เลยแต่จ้าซันแต่ไม่ออกเปราะในนี้ทางทีมงาน้อนเนะาะเพราะว่าตอนนอี้ทางญาติโยมเผยเป็นกำกำลังเดินทางกลับนี่เป็นสถานที่ท่าน รอ,อพระพุทธองค์องค์ประธานแต่ส่วนย่านยนต์ท่านใดที่จะเก็บภาพแม่นแต่รอถ่ายน้อยหนึ่งรอ,อถ่ายน้อยหนึ่งมาตอนนี้กันแต่ทางน้องๆเพื่นนนา,นะ <c oughs> า,ากนกันหิวข้าวอะไรเน๊าะทางครูว้านีกว่หิวข้าวเลยนะ <c oughs> ไปออกอ่าที่ว่าพร้อมแล้วเนาะ ่าต้มมือให้น้องน้น้องฮียัมอสอยโมคัมเดืออ่าต้ดังดต้ดังๆ ท่านจะได้รับชมบรรณาน้อง,องสแสดงศิลปะเดยวมาทางนี้ที่โบว์ปังกล้องผลง,ๆๆงานเปิดวัดใหม่เนาะ จัดพิธีแต่งตั้งเจ้าวาดวัดวปด้า,ปาวังซังสบายดีทุกผู้ทุกคนเ้ยที่เข้ามางานนี้ยัง,งเป็นงานศิลปะ ขอบค uh ุณครับน้องๆนเรียนมสอบจบคำเดๆมวนบเเมย่บอย่างนึงเลขยี่บผู้สมกันรล้ายเนาะอยาอยกเมื่อเสนอเราสาธุขอขอบใจนำน้องๆนักเรียนมสอมจบคำและก็มสอ โอนใส่และการหงเฮียนโศกใส่เนาะสามหงเฮียนทีมาฝากความเบิกบานแหกับศรัทธาออกตนยันยมในเมื่อนี้เนาะกัทือว่าเจ้าภาพเจ้าสธาละเพิ่งก็ได้มาตั้งแต่เศร้าจนถึงปัจจุบันเนาะทานปอวิริวงศุทธาคำมทางนางวาสนาบุทธคามเนาะเพิ่งก็ได้ยู สาธุเดินทางปลอดภัยเด้อยงพอยงเมเด้อหลายหน่วยงานเนาะมิ่งทำอย่าลืมโอลืมขันเด้อลืมอย่างลืมได้ไปเรื่อยๆเพิ่มขน้นในงานฮักษาจะไม่ลงลงโลกละร้อยประกาศแม่ลูกเสียไปอู้ไปมันก็ไม่บุญท่านหลวงไม่ยอมไม่ออกเนาะสาธุว่าู้ใดก็ยิันเงียบแจียใส่โซ่ใสอิ่มขอบคุณบัวจ๊กไม่ออกนี่เออ มวนบหอ่าขันมวนหลายในกระชีมมวนแต็มผัวาแล้วเอาผัเดียวนีานนี้ออกมากับควยยางเงินโอ้ยเสียบมือเบางเดี๋ยน้องบุกดั่งไว้ขีปูนเขามือปวดกันหิ้วกับตามือซ้ายกหิ้วกระเป๋าบาดเออดีแต่พ่กเป็นวัดเป็นไอ สัญญาคือบ่านาันนสู้ให้อีกเนาะฮเดินทางปลอดภนะัยเดินยองพอยองเมเดอร์ปวดขับสู้อยู่ดีมีแหงหัวยันเจ็บนันปวดสุกกายสุกใจข้าวหัดมันเยอะมันยืนตีใหม่ เ้ามาห่วงงานรอมุขพุทธเจ้าหวงกันตัจะน เป็มมงมวลมวลหวเขาะไปที่น้องออซ,ซ้อเงินส่วนทางนัข้า,าว,าว่องลาวมาห่วนเนาะ น,นี้เป็นทางพงพานจัดสถานที่รับประทานอาหารให้กับแขกผู้มีเกียรติ ไทยๆของลานวัดอันนี้เป็นหงทานพี่น้องเรียกแม่น้ำแจ้งเรียกน้ำแจ้งเป็นหงทานทคนจัดงานง่ายอยู่มปีนี้เพราะมันเป็นปีพิเศษที่เป็นปีที่แต่งตั้งให้เป็นวัดป่าเป็นปีแรกเนาะ แล้วก็เป็นงานแต่งตั้งของเจ้าอาวาสประจำวัดป่าแห่งนี้นะคือพระอาจารย์สมบุญณ์วิไลวงวิละวงนี่เป็นเป็นเป็นหินพี่น้องเป็นหิน อ้าวนี้ตอนฮับเดอมีนึ่งท่านที่เข้ามารักสมไี่เป็นด่านด่านหินมันเียดพอหลดเม่าเหน่เดลายวโมกนดาหลัง,ลเ,ลงลเออมาซาอะไยาดิโกโบมาใครูโโมาเนอ่เอไดน่อยนึง รอบที่ศูนย์ส,นสถานที่แคมแม่น้ำนี่นะำแจง้งด,ด,ดังแล้วมึงดังเนี่ย <c oughs> <c oughs> ดังเลยแล้วมึมงแส <c oughs> ดงลลมสมจริงนะเดอแสดงสมจริงดังดังเลยล ขึ้นนี่วะวัยรุ่นคนต้องขึ้นที่วะน้องน้องหยอสนบ้านคนตองทางแบงขึ้นมาเล่นกำลังดื้อท้ายเอาทางหลังคนเสื้อแดงท้ายเอาทางหลังคนเสื้อแดง ร่อคนเก็บแล้วง,ง,งทานเก็บแล้วเก็บงทานแล้ว,วโหและนะ้วนะว่าออกกล้อง <c oughs> คล้ายๆกับปลาโลมาพี่น้อง น่าจะเป็นส่วนตัวส่วนหางลงมาพี่ทั้งแต่พุทธกาลหรือว่าทั้งแต่สมัยใดเลยก็น่าจะเป็นท้องทะเลนะว่งแถวนี้พี่น้องเลยเาเป็นทะเลเป็นคนของทะเลมีคุดหินมีคล้ายๆกับปลามันมาปรากฏตัวอยู่แถวนี้ เก็บภาพอ้อมๆวัดป้าเนี่ยแหละครับแต่เราพระาจักพี่นอนะ้องเลยสบายดีวังสร้างคนว่าฮอตแล้วนี่บริเวณ อ้อมลานวัดก็ว่ามาแต่วัดแท้กุฏิแท้ยึดถึงอันนี้น่าจะเป็นลานวัดลมลื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมแล้วกามาทำบุญฟังพระพื่เทศรนลมลื่นต้นไม้ไมก็มีแต่ต้นสูงๆอย่นี่น้อง 中。嗯嗯 ิให้มีไปได้ส่งคลิปนี้ก็เป็นบุญตาเนาะนี่ก็ให้มีพลานามัยสมบูรณ์มีสุขภาพแข็งแรง อนนี้น่าจะไหวแถวนี้เลยนใ้กับพระใหญ่พันปีนี่พิกนยห้ามรสิทเนี่เินักสิเนรมิตบางสร้างเดี๋ยวเข้าไปกลับหลวงพ่อหาพระองค์ สาธุเดอ์ท่า,ทานใดด้รับสมคลิปนี้ขอให้ได้บ,บุญบูรนะครับก่อนจากพระญ่พันปีที่ท่านปฏิสถานอยู่ที่แห่งนี้อยู่ที่วังสร้างว,าวัดป้าวังสร้างเดี๋ยวนี้กลายมาเป็นวัดป้าวังสร้างแล้วเนาะเดี๋ยวแต่งตั้งสมบูรณ์มื่อนี่ โดยมีการโดยมีการแต่งตั้งเจ้าออวาสวัดคือพระอาจารย์สมบุญวิโรวงเนาะในมือนี่และกาต่อไปก็ขอเชิญเิญทังออกตอนยันโยมพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนหน้าเข้ามาเที่ยวมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศิลมาช่วยสร้างพัฒนาบ่อนนี้ให้เป็นบ่อนปฏิบัติธรรมเหมาะเหมาะที่สุดพี่น้อง แก,กบการปฏิบัติธรรมลมลื่นพ่มเย็นเนาะท่านมาฮอน,นี้ข้าพเจ้ากับคออมลาพราจากักท่านผู้ชมเพียงแต่เท่านี้เาใน,ในเะา,าะ,านะ,ะพ,นพบกันใหม่ในคลิปหน้าือว่าไลฟ์สดหน้าเนอะอันนี้ไลฟ์สดเด้อพีน้องเด้อที่สําคัญคือฝากซ่องฮักคนเราไว้ให้อ้อมปกปอมใจพวกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้าพเจ้าเนาะไปละพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี